ค่ะ วันนี้เราได้หลูดมาใหม่นะคะ เนี่ยเพิ่งสั่งยังไม่ได้แกะอะไรเลย แล้วก็ซื้อมาในโปร แท่งละ 188 เองนะ แล้วก็รวมค่าส่งอะไรแล้วนะคะฉันนี่เขาใช้กันเยอะแยะแล้วก็ฉันก็อยากใช้บ้างกันเลยนี่คือออกมาจากบ้านแล้วก็เดินทั่วห้างนะยอมไม่ทารู้นะจ๊ะเธอจ๋าฉันจะมาทาให้ทุกคนดู10ค่ะ จริงๆอาจจะสั่งเบอร์65แต่ว่ามดสก่อนให้เขย่าพนีก่อนนะคะแล้วก็สีมันจะได้ออกมาชัดๆเธอ ว้าวเป็นแบบนี้เนาะ คือถ้าเป็นคลิปทั่วไปเขาจะแบบว่ามี test สีให้ทุกคนดูก่อน ฉันต้องทำผือกับลาว TikToker ลำบากลาวกู สีประมาณนี้นะคะปึ๊บสวยอยู่นะ แล้วก็ถ้าสมมุติเราอยากได้แบบสี blend blend ก็แบบนี้แหละแบบนี้เห็นเขาทำมันหนาแบบ TikToker อะไรแบบนี้ กูทาทำไมแยงแยงเหมือนหมาควัดเลยเธอ <laughs> ลืมท่าเลยนะไม่ได้หมาแล้วนะ เขาให้เต้นไปแบบนี้ก่อนเลียดไอ้คันนี้ เอ้ยมันก็เกลี่ยง่ายนะทุกคน เมมเมมเมม สีเข้มนะเธอ ฉันเก็บขอบปากให้มันดูแบบ ให้ปากดูกระจับได้รูปนิดนึง อุ้ยสีสวยนะเธอ อุ้ย สีแดงแรงฤทธิ์อ่ะอุ้ย แล้วก็เขาบอกว่าต้องให้รอแป๊บนึงแบบให้แห้งก่อนให้ลิปมันเซ็ตก่อนอย่าเพิ่งไปทำอะไรอย่าเพิ่งกินอะไรอย่าเพิ่งเช็ดรอก่อน นี่เวลาเลียดให้มันดูแบบเหมือนฟิลเลอร์ปากมาปาก burn ฝอๆนี่ถ้าคุณมีแปรงที่เป็นแปรงลิปอันเธอกับ blend เอานะคะมันก็จะฟูงๆแบบ ดูไม่ได้ตั้งใจแต่ดูธรรมชาติมากขึ้น ผ่านถือว่าโอเคแล้วก็ไม่หนักใครที่ร่องปากเยอะไม่ชอบความแห้งแล้วว่าอันนี้ดูชุ่มชื้นแล้วก็สีสวยด้วยนะคะแล้วก็ราคาไม่แรงโอเคเลยค่ะควรค่าแก่การตำ